ทีนี้ก็ฟังมาหลายๆเรื่องนะครับ
อืม
มี วัตถุมงคลอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง รู้สึกว่าหลายๆคนโดยเฉพาะครอบครัวผมเนี่ยประทับใจมาก
อืม
ก็คือ ควายธนูตัวโตๆเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆที่ท่านเห็นนะครับ
<laughs> ตัวใหญ่อะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เฮียปราโมทเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของควายธนูเนี่ย มาได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับปาฏิหาริย์เป็นยังไง
อืม
นะครับทำไมถึงสร้างควายธนูแบบนี้นะครับ สร้างสร้างถวายวัดนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้สร้างขายนะครับ เดี๋ยวเป็นไงครับ เดี๋ยวตรงนู้นใช่ไหม
นี่
โอ้
นี่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ควายธนูครับ
เป็นทองเหลืองตันเลย
อ่าเป็นทองเหลืองตันเลยนะครับนี่
อืม
ทองเหลืองเหรอ
เป็นเป็นเนื้อคองอะ
เป็นเนื้อคล้องนะครับ
เนื้อคองเก่า
โอ้
ที่เขา
คือแล้ว
ทางวัด
เหตุผลที่สร้างครับเฮียเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าผมไปเรียนไปเรียนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยมาแต่ผมก็มีลงหัวใจพระศิวลีลงไปคือเมตตาลงไปด้วยค้าขาย
ใครปลุกเสกอะไรเงี้ย
หลวงปู่แสง
หลวงปู่แสงป่าติ้ว
ปาติ้วเหมือนเดิมนะ
นะครับ
วัดป่าดงสว่าง
วัด วัดป่าดงสว่างนะครับ
อืม
ยะโสธร
ยโสธร
พระเกจิอาจารย์ผู้
สายกรรมฐานเนี่ย
สายกรรมฐาน
ท่านเป็นพระสหายของหลวงพ่อคูณหลวงปู่ฟั่น
โอ
อื้ ม
ทำไมมันต้องเป็นตัวผู้เลยเนี่ย
เพราะว่า สิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ทุกอย่างเนี่ย สัตว์เพศผู้เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่แข็งแรง
อ๋อ หนักนะครับท่านผู้ชมครับอืม
เป็นกิโลเงิน
ควายธนู
อืม
แล้วยันต่างๆนี่คือยังไงเนี่ย
ก็คือยันพุทธซ้อนเนี่ยเป็นของ ผมก็เลยมารวมๆกัน
ยันพุทธซ้อนของของพ่อ
ของอ่าหลวงพ่อแพร
ยันพุทธซ้อนของหลวงพ่อแพรนะครับเฮียเขามาลงนะครับ
อืม
แล้วก็ยันอื่นอ่ะ
อืม และยันอื่นก็คือเป็นหัวใจต่างๆหัวใจพระแม่ธรณี
อ๋อ
หัวใจพระศิวลี
อ๋อ
อะไรพวกนี้
หัวใจแม่พระธรณีหัวใจพระศิวลีโชคลาภ
อืม ใช่โชคลาภ
นะ
อย่างหัวใจพระแม่
แม่ธรณี
หัวใจพระศิวลี
อ๋อ
อะไรพวกนี้
หัวใจแม่พระธรณีหัวใจพระศิวลีโชคลาภ
อืม ใช่โชคลาภ
นะ
อย่างหัวใจพระแม่
แม่ธรณี
แม่ธรณีเนี่ยมัน
อ่า
กันคุณไสยทุกอย่างอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
โอ
แล้วก็อย่างหัวใจควายธนูก็มี
้ หัวใจควายธนูคือ
ก็อยู่ใต้ท้อง ก็คือปัดเป่าสิ่ง
อ๋อ
มนต์ดำอ่ะ พูดง่าย
หัวใจควายธนูนะครับหรือว่ายันอาคมต่างๆเนี่ยก็คือ ป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
ๆใช่
นะไม่ให้เข้ามายุ่งมาก้ำกายบ้านเราครอบครัวเราได้
ใช่
นะครับนับว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับวัตถุมงคลที่ว่า คลาสสิกนะครับคลาสสิกเลย
ผม
ผมยังไม่เคยมีเหมือนกันนะ
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งทำงานกสิกรเนี่ย
ควายธนู ครับ
เขามาเนี่ยเข้ามาทางสามแพร่งเนี่ยมันไปไหนไม่ถูกเลย
เหรอ
ไม่รู้จะไปไหน
อ๋อ
มันก็จะนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อนี่ที่มาของทางสามแพร่ง
นึกนึก เออไม่ว่าจะสี่แพร่งสามแพร่งเนี่ย
เออ
คือมาแล้วเนี่ยพวกสัมภเวสีมันไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวา
อ๋อ